และวันนี้ PB ก็อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมนะก็คือการอัปเดตครั้งนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าไม่มีอะไรนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นของเก่านะครับผมและไอซีรีส์สายฟ้าเนี่ยมันก็ยังอยู่นะเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ยังอยู่นะครับคา98 GR ก็ยังอยู่อันนี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับที่เจ้าพวกนี้จะยังอยู่นะครับผมน่าจะนะครับ การอัปเดตครั้งนี้นะครับไม่มีอะไรเลย พูดตรงๆเลยว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ใน ID ของคนดูทางบ้านนะครับผมเนื่องจาก คลิปที่ผ่านมานะครับผมบ่นว่าอยากเล่นปืนทองผมอยากเล่นอาร์คทองคิดทองอะไรเงี้ยนะครับผมก็นะครับเขาก็ส่งนะครับไอ ID นี้มานะครับก็คือเอาง่ายๆก็มีซีรีส์ปืนทองไม่น้อยเลยนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยผมอยากเล่นไม่กี่กระบอกหรอกผมอยากเล่นอาร์คเนี่ยไม่รู้นะอยู่ๆก็คิดถึงมันไงอยากเล่นอาร์คทองครับผมอยากเล่นอาร์คทองนะครับแต่ผมไม่อยากขุดทองนะอยากเล่นอาร์คทองเฉยๆนะครับผมแล้วก็คิดทองนะครับนี่มีอย่างละ1วันเลยนะครับเจ้าของ ID บอกว่าเปิดอะไรเปิดได้หมดเลยอยากเล่นซีรีส์ไหนก็เปิดได้หมดเลยนะครับก็ทางงานคลิปนี้ก็ขออนุญาตไม่เกรงใจนะครับเจ้าของ ID นะ <laughs> ขออนุญาตละกันนะครับผมนะโอเคครับผมก็ก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง taplaygame มาด้วยนะผมนะมาเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมตอนแรกว่าจะเปิด M7 เล่นด้วยแต่ว่ามีดาบเซเบอร์พอดี ID นี้ไม่ต้องเล่นละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นไงเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่เรามีคนคอมเมนต์อยากให้ผมใส่หน้ากากแบบว่าหน้ากากสมัยเก่าใช่ไหม ได้เลยนะครับก็คือ ID นี้เนี่ยก็มีหน้ากากไอ้โจ๊กเกอร์พอดีเลยนะครับคือผมเม้นถามแล้วนะเขาบอกว่าเขาอยากให้ผมแบบใส่หน้ากากเก่าๆแบบแต่งตัวแบบยุคเก่าๆเล่นอะไรเงี้ยแต่ยุคเก่าก็จะแต่งตัวมานี่เนาะเนี่ยถืออาร์งี้เนาะแล้วก็หน้ากากเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากเนี่ยโจ๊กเกอร์นะครับอ่ะขออนุญาตนะเจ้าของ ID นะเขาบอกว่าเปิดเลยได้หมดเลยนะครับโหดีมากเลยนะ <laughs> ดีมากเลยนะฮะ เนี่ยแต่งตัวประมาณนี้นะแต่ก่อนคือหน้ากากแต่ก่อนมันเต็มใบกว่านี้เนาะแต่ว่ายุคนี้มันไม่เหมือนเดิมเว้ย ก็คืออย่างหน้ากากแพนด้าก็ได้อะเนี่ยถ้า เนี่ยหน้ากากแพนด้าเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นหน้ากากไงอันนี้มัน <laughs> แม่งเต็มหัวเลยนะครับแม่งเต็มหัวเลยนะครับผม ก็คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเห็นตัวละครแบบเนี้ยนะครับเนี่ยถ้าเห็นแบบนี้ใส่หน้ากากแพนด้าอย่างงี้แม่งแบบพูดยังไงดีแม่งการันตีไม่ได้เลยว่ามีความเป็น โปรสูงนะครับก็คือแบบแม่งบินมายิงเงี้ย ฟันระยะไกลทะลุดินอะไรเงี้ยเนี่ยแม่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับอันนี้ก็ต้องระวัง <laughs> ถ้าเป็นแต่ก่อนนะแต่ถ้าแบบเนี้ยก็แต่งตัวแม่งดูตึงขึ้นมาหน่อยไงแม่งดูตึงขึ้นมาหน่อยนะครับมาเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่นไม่กี่อย่างนะก็คือจะเป็นอาร์คทองนะครับผมแล้วก็L นะครับ L ทองนะครับผมแล้วก็คิดทองนะครับผม อ่ะตามนี้นะครับ โอเค let's go เนี่ยแหละอาร์คทองโอ้โหแม่ง สวยว่ะอันนี้ผมก็ปรับ แบบยังไงปรับภาพสูงด้วยนะระดับหนึ่ง โอ้อาร์คทองถือแล้วแม่งอย่างขลังนะครับมาเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นได้ดีแล้วกันนะครับ กับปืนนี้ โอ้โห กูต้องพูดใหม่กูต้องพูดว่าเดี๋ยวจะพยายามยิงให้ได้แล้วกันนะครับดูจากเพื่อนกูดิ ไปแล้วยิงเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย <laughs> ยิงเกลี้ยงเลยครับ เนี่ยดูดิ ฝั่งตรงข้ามก็มีคนเล่นอาร์คอยู่ด้วยเว้ย เย้ แต่อาร์คก็เท่านั้นแหละครับเจอทีมงานคุณภาพของผมเข้าไปนะครับคือก็เดี๋ยวพยายามจะยิงให้ได้ละกันนะครับผมจะ เด็กครับ เย้ ยูฮู จะคอยดี กำหมัดแล้วเนี่ย แม่งเอาไอดีกลับไปเกียนใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามมาฝั่งตรงข้ามมาโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอา เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเอาฝั่งตรงข้ามเอาเอาจัดเอาจัด เฮ้ยเอาจัดฝั่งตรงข้ามเอาจัด เอ้าวางนู่นเฉยเอ้า
Bomb has been planted.
ชิปหายแล้ว
Double kill.
โอ้ วิ่งมาหาแบบนี้ก็ดีดิไม่ต้องไปหาไกล <laughs> คิว2คิว
Bomb defused.
2 คิวก็คือได้ฆ่าศัตรูนะครับแต่อีก1คิวนะครับที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ
Mission success.
คือฆ่าเพื่อนตัวเองครับผม <laughs> เอ้ยอย่าเผลออย่าเผลอนะเว้ยอย่าเผลอนะเว้ย เกียร์ปะอะจริงเกียร์ปะอะ แต่ฝั่งเราก็เอาเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยไม่ต้องดูไม่ต้องดู ไม่ต้องดู
Mission success.
<laughs> แต่ยังไงฝั่งเราก็นะเอาเรื่องนะครับฝั่งเราก็ยังเอาเรื่องเหมือนเดิมเนี่ยผมเนี่ย โอ้จะระเบิดพวกรู้ดี รู้เหลือเกินนะรู้เหลือเกิน เฮ้ยแตกหนึ่งว่ะทีมกูโดนแตกหนึ่งแล้วเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยเกลี้ยงครับ ไม่ต้องดูอะไรแล้วตานี้เกลี้ยงครับผมเกลี้ยงครับ มาในเมื่อทีมกูมันเก่งขนาดเนี้ยกูหาเกียนทีมตัวเองดีกว่าป่ะ เกียนได้เกียนมั่มเลยสัตว์ เดี๋ยวรอเดินก่อน <laughs> เดินเมื่อไหร่เดี๋ยวกูยิง <laughs> ยิงหัวห้อง <laughs> แต่หัวห้องฉลาดก็ไม่รู้หรอก <laughs> เกลียนแม่งเลย <laughs> มาดูกันนะครับว่าผมจะโดนด่าหรือไม่ผมคิดว่าคนดูหลายๆคนต้องเคยทำ นะครับ เฮ้ยยิงเพื่อนหรอยิงเพื่อนหรอ ยิงเพื่อนหรอข้างหน้ามีแน่นอน โอ้โหอึดครับผมพอดีผมอึดครับผม อึดครับ ไหนมีใครยิงเล่นอะไรตรงไหนอะตอนนี้นะครับหัวห้องหน้ากำลังจะด่าผมอยู่นะครับผมนะ เฮ้ยไม่อยากตายอุ้ยเอ้าเรียบร้อย AFK ตัวเด้งเนี่ยตอนนี้ <laughs> ว่าทีมกูเก่งเกินนะกูก็เลยต้องตัดกำลังทีมกูไงให้มันต้องข้ามเขาได้สู้ได้บ้าง นั่นแน่ยิงถัง เฮ้ย มีกี่ตัววะฝั่งนู้น อ๋อตรงนี้มีแค่คนเดียวนะครับแสดงว่าฝั่งตรงข้ามไม่ดันออกจากบ้านเลยแน่เลยนะ เฮ้ยติดแล้วเนี่ยโอ้ยติดหรือเปล่า ตรงนี้มีคนนะเปล่าเรียบร้อยซีไฟไปแล้วหนึ่ง เขาไม่ดันนะคนดูเขาไม่เอาดันออกจากบ้านอ่ะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไป เฮ้ย สวย แม่
Mission success.
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะผม เอ้าได้เปลี่ยนฝั่งแดงโอ้โคตรเกรียนโอ้อดเกรียนโคตรเกรียน
All right, let's move out.
อดเกรียนเลยเดี๋ยวมาตรงนี้ดิน่าจะได้เกรียนอยู่มั้ง เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหฝั่งนี้มากันกี่คนมากันเยอะๆมากันเยอะๆ <laughs> มาโอ้อดเกรียนนะสุดท้ายผมก็อดเกรียนอยู่ดีอะอดเกรียนถังเลย จริง อดเกลียนเลยครับอดเกลียนโอ้โห ระเบิดสวยจัด สวยจัดเลย ได้3 ดาวด้วยประเด็นนะครับรับระเบิดเอาไปกิน1 ลูกเนี่ยครับผมนะ เอาไปอมแทนฮอนนะครับผมนะเหมือนอมฮอนนั่นแหละอมเข้าไป โอ้โหดูดิ โอ้ฝั่งตรงข้ามออกครับออกกันลืมครับออกกันลืมครับผมออกกันลืมครับ ออกกันลืมครับผมจังหวะนี้ นะ ไปออกกันลืมครับดูดิ ไปไหนวะ <laughs> ไปก่อนไปก่อนหาก่อนหาก่อน
Bomb defused.
เอ้าเฮ้ย อะไรฟังกูอะ
Mission fail.
เอ้า what กูถามจริงคือไป วันนี้มีถัง
Bomb has been planted.
ดูดิเดี๋ยวจะ <laughs> หลบฉลาดเอา เฮ้ยโอ้ กูสาไม่ตายสุดท้ายกูก็ตาย โอเคครับผมจบไปสักทีนะครับผมนะเล่นนานเลยห้องนี้นะครับแอลทองมาเสิร์ฟแล้วจ้า จะได้เสิร์ฟใครหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องลองดูอ่ะ นี่ไง headshot you know ไปติดอะไรอ่ะเอ้ยโอ้โหตรงนี้โดดยากจริงๆ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงโอ้โหโอ้เรียบร้อย คือถ้าตัวเลือดร้อยเนี่ยคือผมได้แดกนะ ได้แดกแน่นอนอ่ะจริงแต่ถ้าเป็นตัวไม่เลือดร้อยเนี่ยสิอันเนี้ยอดแดกแน่นอนครับ อย่างตัวเนี้ย เหล่าแม่มเลยละกันมาใกล้ๆแล้วไหนๆก็ยิงไม่โดนแล้ว เอ้าไปไหนวะ
Helmet protection. Double kill.
โอ้โหบาเลตโอ้โหบาเลต นี่หัวกรอบ
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยคอนเฮ้ย
Chain killer.
เฮ้ยหนึ่งนัดไม่ตายชิบหายแล้วมันฝากด้วยกูปาละ กูปาละ บาเลตว่าน่ากลัวแล้ว แม่งมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าบาเลตก็คือมีดนี่เองครับ เฮ้ยเฮ้ยฮันเตอร์อยากได้คิวหรือเปล่า ถ้าเป็นปืนกลนี่ยิงสานี่อ้าวล่วงไปแล้ว นี่ไง นี่ไง บาเลตเลยจ้าโอ้ถ้ายิงกันแบบ ไม่เวอร์วังนี่คือเอลมันน่าเล่นอยู่แล้วล่ะแต่ถ้ายิงแบบเวอร์วังเนี่ยสิแบบยิงแบบตุ้ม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 นี่เอลกูนี่โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงว่าวยิงว่าวอย่างนี้ได้ยังไงกูหล่อยเขาแท้ๆ ว่าวบ่อยก็เป็นแบบนี้แหละครับผมก็คนดูนะครับที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็พยายามอย่าว่าวบ่อยนะครับถ้าว่าวบ่อยนี่คือแบบมันก็จะว่าวหนักเหมือนผมนั่นเองนะครับเฮ้ย นี่ อะไรกัน นี่ไงเฮ้ยยิงไม่โดนตัวนี้ตัวอีกตัวผู้ชายได้ยังไงวะ นั่นแหละเห็นว่ามีคนเก็บแอลทองไปเล่น นะถึงแม้ว่าเป็นปืนเก่าก็ตามนะครับก็ยัง ขอยิงทีนี้ เรียบร้อยแอซิดเอา นะ เอาไปแดกเลย แล้วนี่ยิงไม่โดนอีกแล้วชิบหายเลย ฟองเป็นห้องปืนกลนี่ยิงไม่โดนหนักกว่าเดิมอีก สงสัยผมต้องเปลี่ยนปืนเล่นช่วงตาท้ายแล้วล่ะ
Chain stopper. Double kill.
ถ้าตัวเลือดร้อยนี่ เฮ้ย เลือดร้อยป่ะเราอ่ะโอ้โห เลือดร้อยไม่เท่าไรโอ้โหยิงแป๊บเดียวผมหายเลย
Headshot. Chain headshot.
โอ้โหดูดิครับ <laughs> ตอนนี้นะครับมีการ นะกำลังพูดถึงคนใช้โปรนะครับทางช่องแชททางซ้ายของเรา นี่ครับเอาตัวไปก่อนแล้วกันตอนนี้ นี่อ่านหัวตาม โอ้โหนัดเดียว เรียบร้อยล่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ อย่างนี้เนี่ยลั่นเชียว แหม โอ้โห เอาเว้ย ทีมเรามีโปรนี้ง่ายขึ้นจริงง่ายขึ้นแล้ว <laughs> โอ้ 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 ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว นั่นแน่
Blue team win.
โอเค เกมจบแล้วนะครับก็เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณเจ้าของ ID มากๆเลยนะครับผมที่ส่ง ID มาให้ผมเล่นนะครับกับปืนทองนะครับผมซีรีส์ปืนทองนะครับผมโอเคขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm